สวัสดีครับ
พบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปในรายการ
คนมีองค์
ค่ะวันนี้เสนอตอน
กว่าจะเข้าใจเรื่องเกี่ยวกับองค์เทพโดยท่านอาจารย์โอ
อาจารย์ท็อปอะไร
ผู้เป็นประธานทุกตอน ติดต่อดูดวงตรวจองค์ตรวจเทพได้ที่ท่านอาจารย์โอ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอ สิริหนึ่งห้า นะ แล้วผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท๊อป นะเมตตามหานิยม เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่งหก ครับนะ เอาละ เดี๋ยวเราจะมาคุยกันนะในตอนนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 โอมพระพรหมาปฏิภาหายะทุติยัมปิพระพรหมาปฏิภาหายะตาติยัมปิพระพรหมาปฏิภาหายะอิติสุขโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายัง ปัทวีคงคาพระพรหมหาเทวาคมามิหัง พระมาจิตตังปิยังมมานะชาริตินามาพาธา นามาอาอุเมกโมปิโยเทวมนุสสานังปิโยพระมานมุตตมัง ปิโยนาคาสุปันนานัง ปินินทาริยังนามามิหัง โอมนะโมนารายนามภวันตุเม ทุติยัมปินะโมนารายนามภวันตุเม ตาติยัมปินะโมนารายนามาภวันตุเม อิติสุขโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะ ปัทวีคงคา นารายนามามหาเทวาคมามิหัง โอมนะโมอิสราเมสิวะเทวันจะภวันตุเม โทติยัมปินะโมอิสราเมสิวะเทวันจะภวันตุเม ตาติยัมปินะโมอิสราเมสิวะเทวันจะภวันตุเม เอเตสุขโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายัง ปัทวีคงคานารายนามามะเออปัทวีคงคา ภาสิวามหาเทวาคมามิหัง อ่ะ นะ ท่านอาจารย์โอเคยพูดไว้คำหนึ่ง
ฮะ
นานมาแล้ว
ว่า
ว่าก่อนที่จะดูดวงตรวจองค์ตรวจเทพจำเป็นต้องมีค่าครู เคย
อาจารย์ท็อปพูดเอง
เคยมีคนเข้ามาหาเราในรายการกลางรายการเลย บอกอาจารย์
ค่ะ ค่ะ
ช่วยตรวจองค์ตรวจเทพให้หนูได้ไหมได้แต่ต้องมีค่าครูหลังไมค์
ดูส่วนตัวด้วยนะคะ
ชื่อตอนนี้ชื่อว่ากว่าจะเข้าใจเรื่ององค์เทพ เพราะในเมื่อในมนุษย์เนี่ยบางคนน่ะไม่เคยเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับองค์เทพ
นี่ คือเราเนี่ย การตรวจองค์ตรวจเทพของเราเนี่ยนะคะ
อืม
มันต้องมีค่าครูและดูส่วนตัว
อืม
แต่ในรายการเนี่ยอาจารย์โอ้เนี่ยเคยลองให้อาจารย์ท็อปอะดูดวงอาจารย์โอ้เป็นตัวอย่างแล้วว่าในองค์ของอาจารย์โอ้เนี่ยคือใคร
อืม
เคยดูเป็นตัวอย่างแล้วว่าเออขอดูอาจารย์ท็อปขอดูแบบนี้
นะ
อะไรอย่างนี้ซึ่งดูจริงนะ แต่ว่าใครที่อยากจะดูอะค่ะ ไม่สามารถดูฟรีข้างหน้านี้ได้ เพราะว่า อาจารย์ท็อปบอกว่าอะไรคะ
ต้องมีการบูชาครูเกิดขึ้นก่อน
ครูบาอาจารย์ของอาจารย์ท็อปท่านบอกว่าอะไร
เอาใครมาสวัสดีเนี่ย
ครูบาอาจารย์ของอาจารย์ท็อปท่านบอกว่าอะไรไม่มีอะไรเลยครับ
นี่ไงเขามาสวัสดีแล้วเนี่ย ในนั้นนะผู้หญิง
แล้วแล้ว
อ่ะ นะก็
ครูบาอาจารย์ท็อป
เขาบอกว่าอย่าเข้าไปยุ่งกับเรื่องเขาที่ไม่ได้บูชาครูของเรา
คนเดิมค่ะ คุณอะตอมแพทค่ะ
<coughs> คือ ผมพูดขึ้นมาคำหนึ่งนะ
สวัสดีนะคะ
อืม รายการคนมีองค์เนี่ย สร้างขึ้นมาเนี่ย เพราะว่าบางคนนะไม่ได้เรียนรู้เกี่ยวกับองค์เทพเลย ทำให้ไม่เข้าใจ ทำให้บอกว่าการรับขันครูเนี่ยเป็นขันผีขันปีศาจ
อืม
โดยที่ว่ามันผิด <coughs> มันผิดจากประเพณีจริง ถามว่าทำไมต้องบิดเบือน เพราะเขากลัว กลัวว่าครูที่ครอบจะได้ดีได้ดิบได้ดี มันไม่ได้ดีอะไรหรอก
อะไรนะพูดเลยนะ เอาใหม่ดิ
คือเขาบอกว่าไม่ต้องไปรับขันมันหรอก เขากลัวว่าครูที่ครอบขันน่ะ จะได้ดีที่สุด ผมบอกคำหนึ่งว่ามันไม่ได้ดีหรอก บอกให้
เฮ้อจริงๆอะนะคือจริงๆแล้วค่ะ
อืม
พิธีรับขันครูของจริงอะรับขันครูของจริงนะที่เป็นสายเทพจริงๆอะมันม
มันมี
ี
เออ
แต่เพียงแต่ว่าขันผีที่คุณบอกนั่นน่ะ ที่คุณไปโจมตีกันนั่นน่ะ มันก็มีแต่คราวนี้คุณต้องเลือกสายดีๆ
อืม อ่า
เพราะว่าเอ่อตำหนักร่างทรงที่เป็นคุณไสยส่วนใหญ่นะคะ เราไม่อยากจะพูดเลยนะ แต่ว่า
มันมีอยู่จริง
คือถ้าเกิดเป็นสายเทพอะไม่มีไม่มีผีแน่นอนค่ะ
อืม
เพราะว่าถ้าเกิดตำหนักสายเทพตำหนักสายขาวเนี่ย จะไม่มีการเลี้ยงผีนะคะ
อืม อืม
อ่าอาจารย์เขาลองชี้แจงสิ
คือผมพูดจริงๆว่าตำหนักสายเทพอ่ะ คือตำหนักที่ได้มาจากโดยธรรมชาติ ไม่ได้แบบได้มาจากการร่ำการเรียนหรือการผูก
ค่ะ
การแบบว่าเหมือนกับว่าไปร่ำเรียนวิชาอักขระเลขยันต์มา ซึ่งพวกนั้นน่ะเอาไปเรียนเอาตำราในตำรามา แต่ว่า <coughs> ถ้าสายเทพเนี่ยมีความสัมพันธ์กับเทพตั้งแต่แรกเลย ไม่จำเป็นจะต้องไปแบบเรียนรู้อะไรมาก ก็คือฝึกฝนมั่ง แต่ว่าคือท่องมั่งเขียนยันต์มั่งอะไรมั่งก็ถูกต้องมั่งแหละ แต่ว่า สายเทพเนี่ยจะมุ่งเน้นในการช่วยคนมากกว่าการทำของ แต่ว่ามีจำนวนน้อย มีจำนวนไม่มาก คนที่จะเก่งอ่ะในสายเทพที่มีจริงๆนะ คือมีแต่บางทีก็ลุ่มหลงไปในในอำนาจของเทพก็มี แต่ว่ามันมีเป็นบางกลุ่ม บางจำพวกอ่ะนะ ที่เราพูดกันตรงๆนะ สวัสดีนะครับทุกท่านสำหรับในรายการของเราในรอบนี้ นะ คือถามว่าทำไมเราถึงได้มาคุยเรื่องแบบคนมีองค์ทุกวัน ผมพูดได้เลยว่ามีคนติดตามรายการนี้มาก คือ บางทีอ่ะบางคนพูดเอาแต่น้ำมาน้ำก็คือว่าพูดเอาแต่เอาแต่เรื่องที่ไม่ใช่
โอ้ข้างหลังสวยนะข้างหลังสวย
เอาแต่เรื่องที่ไม่ยังไม่ใช่ความจริงอ่ะมา
นี่นี่นี่ขอขออนุญาตโชว์นะคะ
อืม
ด้านหลังของพระนารายณ์องค์เนี้ย
งูครับ
งู
งูจริงๆครับนะ
ไม่ไม่จริงค่ะไม่จริง
งูฉกได้มีเจ็ดหัว
<laughs> เป็นหุ่นนะเป็นหุ่นนะคะ
นะเออ หุ่นหุ่นนะ
ไม่ใช่งูจริงนะคะแต่เหมือนมากนะคะเหมือนมาก
ติดต่อสอบถาม ติดต่อสอบถามเช่าบูชาหลังไมค์ได้ที่ท่านอาจารย์โอได้โดยตรง
แม้จะจะให้บูชาก็เสียดายนะเนี่ย
นะ เออนะ
สวยงามขนาดนี้นะคะงามมาก
อารังการงานสร้าง ติดต่อสอบถามได้ที่ท่านอาจารย์โอ
ประทับใจเขาวาดงูข้างหลังเนี่ยงูสวยสวยนะคะ
อืม นะ
แล้วก็ผ้าเนี่ยปักดิ้นลายทองแบบ
อืม
สวยงามมากเลยค่ะ
คือตำหนักเทพแท้ๆมันก็มี ตำหนักผีก็มี แต่ว่าถามว่าตำหนักผีจะมากกว่าตำหนักเทพ ตำหนักเทพแท้ๆมีจำนวนอยู่ก็จริง แต่ว่าจำนวนน้อย อันนี้ถ้าพูดไปจริงๆนะ แล้วก็คนที่จะชำนาญวิชาเหล่านี้จริงๆก็มีจำนวนน้อยมีไม่มาก อย่างท่านอาจารย์โอผู้เรียนรู้จนลึกซึ้ง
แล้วเราก็ไม่ค่อยอยากจะพูดถึงอะนะเรื่องของตำหนักอื่นเท่าไหร่แต่ว่า
ละเอียด อืม อืม อืม
ก็รู้ไว้เป็นความรู้
อืม
ว่าเอ่อขันผีมีจริงขันเทพมีจริง
ผมเคยเห็นมาแล้วขันผี
เลือกเลือกตำหนักดีๆคุณอยากรับสายเทพหรืออยากคุณรับสายคุณอยากรับสายผีคุณก็ไป
เออ อืม คือเรื่องเทพเนี่ย คุณต้อง คุณต้องฝึกจนจิตมันละเอียดอ่ะ คุณถึงจะเข้าใจเรื่องเทพนะ พูดจริงๆนะ บางคนเนี่ย มีความรู้สึกเหมือนคล้ายๆสื่อสารกับเทพได้ แต่พอเอาจริงๆผมไปตรวจเนี่ย ถามว่ามันได้ไหม มันได้ระดับหนึ่ง เพราะว่าไม่ค่อยสวดมนต์ ไม่ค่อยนั่งสมาธิ ไม่ค่อยภาวนา มันก็เลยได้น้อย แต่ถ้าเกิดว่าคนที่แบบว่าปฏิบัติดีปฏิบัติชอบดำรงอยู่ในศีลนะ แล้วสวดมนต์อยู่เรื่อยๆๆอย่างเงี้ย เขาได้แน่นอนเรื่องเทพอะ ยังไงก็ก็ไม่พลาดหรอก แต่ว่ามันต้องใส่ใจมากกว่านี้หน่อย
อาจารย์ท็อป
นะ
สายที่เขาเป็น มนต์ดำอย่างเงี้ย
อืม
เขาก็สวดเก่งไม่ใช่เหรอคะ
สวดเก่งแต่มันไม่ได้สรรเสริญพระพุทธเจ้าอ่ะ เป็นส่วนใหญ่
อ๋อเขาสวดในในอักขระเลขยันต์อะไรของเขา
ใช่มันจะเป็นแบบภาษาแบบคล้ายๆพวกแบบ โอ้โหแบบ
เขมรอะไรเงี้ยของ
ฟังไม่ออกอ่ะ ฟังไม่ออกเลยอ่ะ แบบสวยอะไรเงี้ย ไปนู่นเลย เข้าไปในป่าลึกเลยนะ เออ มันอ่านอ่านไม่ค่อยออกเลยแหละ บอกให้
คือจริงๆแล้วค่ะจะบอกว่าข้อดีของคนที่ เอ่อทำตำหนักสายสายแบบเอ่อคุณไสยอะไรอย่างเงี้ยนะมนต์ดำเนี่ย
อืม อืม อืม
เขาจะช่วยในเรื่องความรักได้สมปรารถนา
อืม
แต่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 ก็มีผลกระทบด้วยผลมีผลข้างเคียงด้วยนะคะผลที่ติดตามมาด้วย
อืม
คืออะไรประมาณเนี้ยค่ะนะ
อืม
ความรักเนี่ยอยากได้ใครเนี่ยได้สมปรารถนาเลยถ้าเป็นสายคุณไสยอะนะ
อืม
เออแต่มีผลข้างเคียงหรือผลกระทบนะคะซึ่งอาจารย์ท็อปจะเล่าไหม
คือมันจะเบลอ
คือเป็นผีอ่ะเป็นผีพายอ่ะ
มันเหมือน มันเหมือนจะไปสะกดวิญญาณ
คือน้ำมันที่เขาเอามาจากศพอะค่ะที่เขาไปลนคางคนไอ้ศพท้องอะท้องตายท้องกลมอะแล้วเขาก็เอาลนคางลนน้ำมันออกมาอย่างเงี้ยแล้วผีอะค่ะก็อยู่ในน้ำมันนั้นอะแล้วคุณก็ทาไงทาน้ำมันหรือไม่ถ้าคุณไม่ทาเองคุณก็ให้สักอะไรนะเขาเรียกอะไรนะสะบัดเหรอ
คือมันมีคนอ่ะ
ให้ให้อ่ะเนี่ยให้คนเนี้ยแล้วคนเนี้ยโอ้โหหลงหัวปักหัวปั๊มเราเลยทุ่มเทรักใคร่เราแบบรักจริงๆเลยท็อปไม่ไม่จริงสิเขาต้องว่าอะไรไงรักด้วยอำนาจของเออลุ่มหลงด้วยอำนาจของ
ลุ่มหลง มนตรา
นั่นแหละน้ำมันนะคะน้ำมันผีอ่ะ
คือจะเล่าให้ฟังอย่างหนึ่งก็คือว่าเวลาเขาเล่นเนี่ย
ก็นั่นแหละ
คนเนี่ยชอบเล่นคุณไสยคุณถามว่าเล่นคุณไสยแล้วได้อะไร คือได้คนมาลุ่มรักลุ่มหลงเมตตามหานิยม
คือจะเอาความรักเนี่ยสมหวังแน่นอนสมปรารถนาแน่นอนแต่มีผลกระทบนะมีมีตัวอย่างมาแล้วด้วยของจริงมาถึงตำหนักเลยด้วยมาแบบผีสิงอ่ะกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดอะไม่ยอมออกอ่ะเอออาจารย์ท็อปต้องไล่อะไล่ไล่ผีออกไป
ไล่อย่างโหดร้าย
เออ ไล่ไปก็ไล่ไปสองครั้งละ
ทารุณ
เหลืออีกครั้งเดียวนะจริงๆต้องมาอีกครั้งหนึ่งด้วย
โดยมีท่านอาจารย์เออ
แต่ล่าสุดโอ้เห็นเขาไปบวชชีโกนหัวเลยอะคนนั้นอะ
ใช่ สูงสุดพิเศษ ใครๆก็อยากได้ความรัก ใครๆก็อยากได้ความเมตตามหานิยม
ใช่ใครๆก็อยากได้ความรักนะคะ
อืม
อยากเป็นที่รักอยากทำเฮ้ยบางคนนะอยากเอาชนะนะไปชอบเขาอ่ะเขาไม่ชอบเราอ่ะด่าเราซะอีกอ่ะแค้นนะอยากเอาชนะทำไงน้ำมันพายเลยค่ะ
อืม ใช่
โอ้ยหลงหัวปักหัวปั๊มเสร็จแล้วอะไรผีมา
อืม อืม อ่ะ นะ
อ่าแล้วอาจารย์ท็อปเราพูดถึงเรื่องอะไรอยู่คะเนี่ยตอนเนี้ย
กว่าจะเข้าใจเรื่ององค์เทพ
แล้วมันเกี่ยวอะไรน้ำมันพายเนี่ยมาถึงไหน
เกี่ยวนะจริงๆเกี่ยวตรงที่ว่าคือสำนักแต่ละสำนักมันมีสำตนมีตำหนักเทพและตำหนักจอมขมังเวท
จริงเกี่ยวใช่ไหม ตำหนักใช่ไหมอืม
ถ้าเราเข้าตำหนักจอมขมังเวทเราจะถูกสะกดวิญญาณ จะมีความรู้สึกว่าอยากไปหาอาจารย์คนนี้ทุกวันทุกอาทิตย์ทุกเดือน
อืม
และมีความรู้สึกว่าเราเนี่ยจะต้องให้เงินเขาโดยตลอด มันจะมีความรู้สึกของมันเองแต่ถ้าเป็นเทพเนี่ย เข้าไปหาท่านเนี่ยท่านเนี่ยเมตตามหานิยมถามว่า ต้องมีค่าบูชาครูไหมต้องมีอยู่แล้วทุกสำนักแต่ว่าพอมีแล้วเนี่ยก็คือค่าบูชาครูพอหอมปากหอมคอนะบางทีเนี่ยบางคนเนี่ยหลงเป็นแสนเป็นล้าน แล้วมาฟ้องอาจารย์โอในในห้องแชทอันนี้เรื่องจริงนะมีจริงๆโดนจริงๆนะใช่ไหมทำเสน่ห์เมตตามหานิยมแล้วสะกดวิญญาณ ถึงขั้นเสียไปเป็นล้าน ใช่ไหม เขามาฟ้องอาจารย์โอ้อะจำได้ไหม
ใคร
ที่บอกว่าเนี่ยมีหมอคนหนึ่งคนทำพิธีให้ทำไปทำมาโดนไปเกือบล้านเขาเล่าให้เราฟังอะ ใช่ไหมจำได้ไหมแล้วอยู่ดีๆหมอเขาทำคนนั้นก็เข้ามาคุยกับอาจารย์โออาจารย์โอก็ยังยังไม่รู้ตอนแรกอาจารย์โอไม่รู้มารู้ตอนหลัง
ในในกลุ่มมาเหรอ
เออที่ที่มาที่มาเป็นเป็นบริวารของพ่อพ่อพระนารายณ์
อืม
<coughs>
ช่างมันเถอะ
ติดต่อดูดวงตรวจองค์
เขาบอกอ้อไปแล้วอ่ะอืม
ติดต่อดูดวงตรวจองค์ตรวจเทพได้ที่ท่านอาจารย์โอ
พอพอโอ้แค่โพสต์ว่าแบบไอ้นี่มันหลอกลวงอ่ะเขาก็บล็อกโอ้เลย <laughs> นั่นแหละ อืม
เฟซบุ๊กโอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทรศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท๊อป นะเมตตามหานิยมเบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่งหก เอาละครับ
แต่ยอมรับว่าสายเทพนะคะจะเมตตามาก
อืม
ดูอย่างนะ ตอนที่อาจารย์ท๊อปลงทรงอะค่ะ จะมาแบบใจดีมากพูดแบบให้กำลังใจดีมากอวยพรสารพัดเลยแบบให้พรเยอะแยะไปหมดเลยอะค่ะ
ไปแล้วนะ
เคยเคยอัดเอาไว้ด้วยแล้วลง YouTube ไปแล้วด้วยนะเขาลองไปดูได้นะคะเวลาอาทิตย์อาจารย์ท๊อปเนี่ย ลงทรงแล้วก็ประกอบพิธีกรรมให้ลูกศิษย์อะแล้วแบบมีการอวยพรอะไรสารพัดเลยอบอุ่นมากเลยทีเดียวนะคะ
มีเมตตามหานิยม
ใช่ใครอยากรู้ก็ลองลองมาสำนักเราก็ได้นะคะจะได้รู้ว่าความเมตตาของเทพเนี่ย ที่มีต่อลูกหลาน ลงลงมาลงมาสถิตในสังขารของเอ่อ
สูงสุดพิเศษ
เขาเรียกอะไรนะลูกหลานนะนะในโลกมนุษย์เนี่ยลงมาแล้วท่านจะพูดอะไรบ้างนะคะ
ไปแล้วนะครับนะโดยมีท่านอาจารย์โอเป็นประธาน
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ